ดีค่ะ วันนี้ดิสนีย์นะคะมาเล่นสไลเดอร์แถวบ้าน อร่อยไหม โอ้วันทีนี้ก็พุ่งออกมาใหญ่เลย บีบไปแล้วที่เราหน้าตาท้องหวาน อุ้ยพุ่ง เป็นไงคะลูก วันนี้ดิสนีย์สวัสดีค่ะ วันนี้ดิสนีย์นะคะมาเล่นสไลเดอร์แถวบ้านนี่ เป็นไง สไลเดอร์แถวบ้าน อ้าวอ้าวอ้าว ทางขึ้นมันไม่ใช่ทางนั้นนะ ทางขึ้นมันอยู่ทางไหนนะ ไปค่ะลุยค่ะ มาจ้า โอ้โหโชว์พลังแขนค่ะตอนนี้น้องดิสนีย์2 ขวบ 3 เดือนแล้วนะคะนี่ก็จะมีพัฒนาการนะคะ ในการ วิ่งเล่นชอบเล่นใช้พลังเยอะๆกลางคืนจะได้นอนไวๆ นะ มาเลย มาเลยว้าวไป ดิสนีย์ผิดทางลูก ผิดทางแล้วดิสนีย์ต้องไปขึ้นตรงนี้หรือเปล่าไปแล้วแม่พาไปไปค่ะเขาชอบเล่นแบบไม่ใส่รองเท้าด้วยนะมันไม่ถนัดใช่ไหมคะลูกไปค่ะขึ้นตรงนู้นนี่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 เราต้องขึ้นตรงนี้นะเรามีบันไดนะเราต้องเดินขึ้นให้ถูกทางนะขึ้นเลยลุยลุย ลุยลุย ไปไป นี่นี่มาสไลเดอร์ตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยดินี่ นี่นี่อันนี้มันเป็นโค้งๆด้วยนะ อันนี้จะเป็นสไลเดอร์โค้งๆมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วลูก ลุยลุยดิสนีย์มานี่เร็วเอามาเล่นนี่ก่อนดูดู ดูอะ <laughs> ดูดิ สังคมมีความคิดของตัวเองเหรอคะโอ้โหโอ้โหเอาจ้ะ ไปค่ะว้าว ขึ้นทางนั้นไม่ได้นะเราต้องขึ้นบันไดนะคะเราต้องขึ้นบันไดใช่ถูกต้องแล้วค่ะลูก น้องดิสนีย์เก่งมากเลยขึ้นบันไดถูกต้องแล้วเราก็สไลเดอร์ลงมา ตอนนี้ดิสนีย์ยึดครองสไลเดอร์ของก้าวเลี้ยวแล้ว ไม่มีใครเล่นกับดิสนีย์เลยดิสนีย์เล่นได้คนเดียวตามสบายใจมาเลยลุย ลุย ว้าว <laughs> ไปจ้าไปตรงไหนจ้าไปตรงไหนต่อดีคะไปตรงไหนต่อดีคะ วิขึ้นผิดทางอีกแล้วนะ อยากเล่นอยากลองลองเลยลองได้ไม่ว่าจ้า มันไม่ได้หรือเปล่าลูก เก่งเหรอ โอ้โหเกร็งข้อขาเกร็งข้อแขนไม่ให้มันลื่นลงมา ใช้การเกร็ง <laughs> มีเพื่อนมาเล่นด้วยแล้ว
เจ๊งอยู่นู่นนี่เพื่อน
ดิสนีย์มีเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วนะ อ้าว
อย่าร้อง ขึ้นมานี่นอน นอน
น้อง
ขึ้นมาฝั่งนี้
ไปขึ้นทางนู้นค่ะมานี่มาอย่าแม่พาไปนะไปขึ้นทางนู้นจึ๊บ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 แล้วเราก็สไลด์ลงมา
No.
ใช่แล้วเราก็สไลด์ลงมา
No.
<laughs> มาเลยลุยลุยมองพี่เขาเรานี่ของเล่นสวนสาธารณะนะเราจะห่วงไม่ได้นะลูก
มาเล่นกับน้องนะ
เจ๊อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ตามไม่ทันแล้ว ไม่ทันเลย <laughs> ไม่ทันน้องสไลด์ลงมาเลย
แล้วถ่ายไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ทันน้องสไลด์ลงมาแล้วเอาไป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  ไปไป ไปจ้า อาจจะไปดักหน้าก่อนนะไปดักหน้าก่อน มาเลยเอาดิสนีย์ไม่มาทางนี้แล้วเหรอ ไม่มาทางนี้แล้วเหรอ
ลงไปดิ
ลงมาเร็ว โอเค ลงมาลูก สไลด์ลงมาโอเคค่ะ เก่งมาก <laughs> ไป เอาไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ นี่ดิสนีย์ได้ขนมจากพี่ด้วยพี่เขาขอเอาขนมมาเด็กมาแจกนะคะ <laughs> อะไรอะลูกช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดีเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ช็อกโกแลตแบบนี้ <laughs> อ่ะอย่าแม่แกะให้แม่แกะให้ แล้วหนูกินเป็นไหม แกะ
มาเอง
กินเลย
พรุ่งนี้ก็แจกเหมือนกันนะ
พรุ่งนี้ก็แจกอ่ะ
ไอ้ของอ้วนอยู่ข้างล่างเนี่ย
กินเป็นเหรอ มันต้องดันหรือเปล่าลูก
ข้างล่าง
มันจะทำหน้าจริงจัง
อันเราระวังเหี่ยว
เล่นขนมเล่นอยู่ดีก็มีพี่เขาเอาขนมมาแจกวันเด็กโอ้ ฟินเลยค่ะดินี่บอกฟินไหมคะโอ้ฟินเลยค่ะ ฟินเลย
ฟินมากเลยค่ะซื้อมาเอง
ฟินมากเลยค่ะนี่ดูพี่เขามาแจกนี่พี่สาวคนสวยใจดีค่ะ
พรุ่งนี้ก็เอาไปให้เพื่อนเพื่อน
บีบได้ไหมมาแม่ช่วยมาแม่ช่วยมา แม่ช่วยบีบแม่อันเอาขนมมาช่วยบีบ
เดี๋ยวน้ำหน้า
โอ้มันบีบยากอยู่นะ
ขอบวัน
ทำหน้าตามีความหวังอะ
ปีกันบ่า
อร่อยไหม โอ้บางทีนี้ก็พุ่งออกมาใหญ่เลยอะบีบไปแล้วที่เรา
อะไร
ฟินเลยทีนี้ โอเค
หนูกินแล้วเหมือนเด็กอนุบาลเลย
น้องยังไม่ถึงอนุบาลเลยน้องเพิ่ง2 ขวบเองค่ะ
ต้องขวบเดินได้แล้ว
น้องยังพูดไม่ได้เลยค่ะ พูดไม่เป็น
อ๋อก็แล้วใช้กบอะตบ ก่อนถึงมันจะพูดได้
โอ้น้องบอกให้ใช้คำตบปาก ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ตอนโตมาน่ะจะถ้าใครพูดแต่เด็กก็ไม่พูดนะ
โอ้ ดิฉันกินขนมนะลูกนะกินเสร็จแล้วเราไปเล่นนะเล่นเครื่องเล่นกันต่อโอเค
ไม่มี
ให้แม่กดให้เหรอให้แม่กดให้นี่กดงี้กดงี้ หน้าตามีความหวัง อุ้ยพุ่ง
รู้จักน้อยกับอ้วนตอนอนุบาลสอง
พุ่ง <laughs> นี่นะคะพอเราเล่นเสร็จนะคะเราก็เติมพลังค่ะนี่ดิสนีย์กินลูกชิ้น โอ้ มัมเล่นเสร็จแล้วมาเติมพลัง กินลูกชิ้นก่อนนะคะลูก กินลูกชิ้น จึ๊บ แถวนี้ของกินเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านยำมาม่าด้วยนะ นู้นตรงนั้นก็จะเป็นร้านชาบูตรงนี้ก็จะเป็นริมเขื่อนเขาเรียกว่าริมเขื่อนก้าวเลี้ยวใช่ไหม ทำบี้ลูกชิ้นให้น้องก่อน <laughs> ฟินเลยดิสนีย์บอกฟินเลยค่ะ <laughs> ฟินเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอมันเย็นก่อนนะวิลูกชิ้นว้าย เกือบมีโศกนาฏกรรมแล้วนะหัวทิ่ม ลูกชิ้นของใครคะ ลูกชิ้นของใครคะ อาชา แม่ว่าเดี๋ยวแม่ป้อนลูกชิ้นดิสนีย์ดีๆดีกว่าไป เดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ดิสนีย์เล่นสนุกพอแล้วใช่ไหม <laughs> อุ๊ยมีน้องหมามาหาด้วยอะ ไล่เร็วไป ไปเลย ไล่น้องหมาไปน้องหมาจะมากินลูกชิ้นดิสนีย์แล้วไปบอกงี้ ทีนี้ bye bye ก่อน bye bye พี่ๆก่อน bye bye นี่ bye bye พี่ bye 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 นี่ bye bye กล้องนี่ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ